ก็วันนี้ก็เลยขออนุญาต ชี้แจงให้ พี่น้องทุกท่านที่ตามหาซาร่าอยู่ได้ทราบว่า ข้อมูลที่ถูกต้อง และล่าสุดเนี่ยคือ ซาร่าเสียชีวิตแล้ว ในกรง
แต่ทราบนี่คือลูกน้องนี่ได้บอกเลยใช่ไหมคะรับสารภาพใช่ไหมคะ
แล้ว
สี่คนมา
อืม
สารภาพหมดแล้ว
นายกตอนนี้ซาร่าอยู่ไหนครับ
อืม
ซาร่าเนี่ยลูกน้องก็โดยความตกใจก็เอาไปทิ้ง
อืม
แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ที่สอบปากคำเนี่ยหลังจากลูกน้องผมให้ ให้การแล้วก็คงจะ มา ที่จุดเกิดเหตุ
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็เสียใจนะ
อืม
ว่าพอมารู้ว่าซาร่าไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
อยากจะบอกป้ามาลีว่าไงครับ
ผมบอกแล้ว
บอกนะตอนณเวลาเนี้ยครับจะขอโทษป้ามาลีตรงนี้ไหมครับ
อืม
ก็เรียนให้ท่านทราบว่า จากที่ เราได้ไปช่วยจับมาให้เนี่ย จากการจับ มันอาจจะผิดวิธีอย่างที่ทุกคนได้วิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละ มันก็ทำให้ เหตุการณ์มาเป็นถึงตรงนี้ ซึ่งทุกคนก็เสียใจครับ
อืมพูดมีหลักการ
เอ่อมูลนิธิวอชด็อกไทยแลนด์นะคะ
การของเราเนี่ยมี
ในวัน
ครับผม
ข้อมูลเราหาเองเราทำเชื่อกัน
นี้ก็คือว่า อยากจะสอบถามเรื่องราวทั้งหมดที่เอ่อที่มาที่ไปว่าทำไม
เราต้องหา
หนูแบบ
เราไม่ได้รับคำตอบที่แท้จริงตั้งแต่
สร้างภาพแต่งเรื่อง
อืมอืมไม่ใช่หนูพี่นั่งพี่นั่งมองว่าพี่แบบ
แรกอะค่ะว่าน้องซาร่าได้เสียไปแล้ว
เฮ้ยคนแถวนั้น
ค่ะ
ก็คือเจ้าหน้าที่
มีหลักการแล้วไม่ไม่มีคำ
จับมาแล้วนะครับ
แล้วก็หนู
วาจาที่หยาบ
ก็เข้าใจว่าในระหว่างทางเนี่ย
สันนิษฐานเนี่ย
อืม
เป๊ะ
ซาร่าก็คงดิ้นรนมาตลอดทาง
มันก็เป็นอย่างที่หนู
แต่ไป step step step
ทีนี้ในระหว่าง
ใช่
คนใน
ดิ้นรนเนี่ยเขาได้แจ้งผมว่า
คนในช่องบอกสุดยอด คือการพูดเนี่ยเขาจะมีอะไรอย่างเงี้
เชือกที่รัดขามันหลุด
ค่ะ
ย
พอหลุดแล้ว
โอเคพี่พี่ชมจากใจจริงนะพี่ไม่ได้เสแสร้งนะนิสัยพี่เป็นคนแบบนี้
ก็เกรงว่าสุนัขอ่ะ มันทั้งขู่ทั้งมันก็จะทำร้ายก็
ไอ้ไหนที่ไม่ดีพี่ก็จะพูดว่าไม่ดี
ดึงเชือกที่รัด
แต่หนูถึงได้ขอ
ค่ะ
แล้วมันก็คงเป็นอย่างนี้มาตลอดทางว่า
พบท่านอีกเนี่ยเพราะว่าหนูยังสงสัยหนู
อืม
พอสุนัขมีแรงก็ฮึด
กลัวจะเป็น
คือลูกน้องก็ไม่พูด
ไอ้ทางนี้ก็ดึง
ค่ะ
ใช่ไหม
นี่พอมาถึงเทศบาลเนี่ย
อืม
มันนิ่งอยู่เขาก็ใส่กรงไว้ก่อน แล้วพอมาดูอีกทีคือเขาเสียชีวิตลูกน้องก็ตกใจเอาไป
อืม อืม
เอาศพย้ายไปทิ้ง
อืม
ก็คือนำย้ายศพไป เดี๋ยว เดี๋ยวทางตรงตอนนี้ศพของน้องผ่านมา
สิบกว่าวันแล้ว
สิบกว่าวันแล้วอะนะคะ ก็คือตอนนี้ ท่านให้ลูกน้องไปนำน้องมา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 ตรงนี้ไหมคะ หรือว่าตอนนี้ดำเนินการยังไงคะกับน้อง
คือตอนนี้ผม ตอนนี้ผม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น
ตอนนี้ผมส่งตัว
โอเค
เจ้าหน้าที่ที่จับชุดจับกุมนะครับชุดที่ไปจับซาร่ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปให้พนักงานสอบสวนไปให้การ
ค่ะ ก็คือสี่ท่านตอนนี้กำลังอยู่
ฮัลโหลพี่
สอบ
กับพนักงานสอบสวน
อยู่ในกระบวนการสอบปากคำ
ค่ะ
ฮะ
อยู่
ค่ะ
อยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์สดตามมาห้าไลฟ์ข้างบนหนูลงไปให้ไปที่จุด
ก่อนหน้านี้นะคะที่ว่ามีการรายการออกรายการโหนกระแสเนี่ย ถามว่าท่านโกหกทำไม
ยังตามอะไรเงี้ย
อันนี้ชี้แจงก็คือว่าท่านก็
อ๋อตรงตรงตรงนี้ตรงนี้ผมเพิ่ง มาทราบจากเจ้าหน้าที่ที่ว่าหลังจากผมไปโหนกระแสมาแล้วเนี่ย
รอรอหนูรอหนูใช่ใช่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่ายอมรับว่าเรื่องใหญ่โตมาก
เออเดี๋ยวพี่ปอถึงแล้วมั้ง
ปิดไม่ได้แล้วต้องบอก
พี่โทรหาพี่ปอทีพอดีหนูติดตรงนี้
ค่ะ
นายกแล้วผมถึงได้ทราบ
หนูรับสายไม่สะดวก
ครับ
อืม
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าผมทราบก่อนนั้น มันก็คงจะจบเรื่องไปนานแล้ว
ค่ะ
ครับนี่เพิ่งมาทราบจริงๆ
อือฮึอือฮึแล้วหลังจากเนี้ยค่ะ คือมันเป็นบทเรียนสำหรับเทศบาลยังไงบ้างคะ
โอ้โหตรงนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ครับในหลายๆด้านครับ
ค่ะ
ด้าน
ขยันมากเลย
ด้านที่หนึ่งก็คือว่า
ใช่ค่ะ
ดูเรื่องนี้เลย
ใช่
ทาง
มันก็มีคน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มันก็มีคนแบบ
ทั้งประเทศไทยเนี่ย
มุมให้กำลังใจหนูก็มีแบบตามหาตัวหนูก็มี
ก็จะต้อง บูรณาการนะครับในการทำงานต้องมีผู้ที่มีความคล่องตัวในการติดต่อประสานงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมาทำงานด้านนี้
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยไม่มีใครเชี่ยวชาญเลย
ค่ะ
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่
วินิจฉัยที่ที่ดูจะเก็บคำพูดเขาว่า
นำเสนออะไรออกไปเนี่ยนะครับ
น่าฟัง
ค่ะ
ทางนักข่าวเนี่ยเราตามใจมากไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนักข่าวก็ทำข่าวเข้าไปตามหน้าที่
ค่ะ
เขาก็ได้งานนะครับ
หนูอาจจะเป็นคนชอบทำบุญด้วยมั้งพี่
แต่ทางท้องถิ่นเนี่ยงานเข้า
ค่ะ
ทำบุญแล้วก็แบบหนูไม่ค่อยคิดร้ายกับใครเท่าไหร่
ก็ตรงนี้ก็มีบทเรียนที่จะต้องไป
หนูก็
เรียนรู้กันอีกมากมายโอ้ตรงนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษอย่างจริงใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมไปออกรายการโหนกระแสนะเป็นความจริงทั้งหมดมีแต่เรื่องที่สุนัขเสียชีวิตแล้วเนี่ยที่เป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งทราบนอกนั้นอย่างอื่นเป็นความจริงบริสุทธิ์ใจเจตนาตามนั้นทั้งหมดครับคือตรงนี้เขามีความผิดในทางที่ว่าเรียกว่ารายงาน
แล้ว ก็ อ่ะต่อกันอีกหน่อย
รายงานไม่ตรงประเด็นกับผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งเป็นความเสียหายก็ระดับหนึ่งแต่ในเรื่องหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเจตนาเขาก็คือช่วยคุณป้ามารีนะครับถ้าย้อนเวลาได้ในสถานการณ์นั้นในเหตุการณ์แบบนั้นผมก็ยังยืนยันว่าผมก็ต้องสั่งให้ช่วยป้ามารีก่อนแบบนั้นนะครับแต่เหตุการณ์ที่มันมามีซาร่าเสียชีวิตเนี่ยตรงนี้เราเพิ่งทราบพอผมทราบผมก็หมดแรงเหมือนกันแต่
แกไลน์ตลอดเลย
ค่ะ
ว่าตรงนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมได้รับข้อมูลมาไม่ถูกต้องนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เพิ่งทราบภายหลังนะครับสำหรับสี่คนนั้นเนี่ยในเรื่องที่จะมีกระบวนการอย่างไรเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ได้รับการลงโทษทางสังคมเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านกฎหมายตอนนี้เขาก็เป็นผู้ถูกสอบสวนอยู่นะครับ
ค่ะ
และส่วนในเรื่องของทางเทศบาลจะมีวิธีการลงโทษอย่างไรที่เหมาะสมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ดูกระบวนการนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตรงนี้ครับทั้งสี่คนเนี่ยถ้าเราพูดถึงในเรื่องจริงก็เป็นคนที่หาอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวอยู่ แล้วในการที่ไปทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย แล้วก็ต้องมารับความทุกข์จากเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงว่า คนเรามีอาชีพมีรายได้อยู่ แล้วมาได้รับผลกระทบอย่างนี้เนี่ยจะเป็นธรรมกับเขาหรือไม่เพราะว่า เขาก็จะต้องกลายเป็นคนไปเป็นภาระสังคม
ค่ะ
จากการตกงานแต่นี้ตรงนี้ผมก็ต้องคำนึงถึงนะครับซึ่งผมก็คงจะ ต้องพิจารณาดูตามความเหมาะสมอีกครั้งครับ
ค่ะ
เบื้องต้นคือตำหนิละตำหนิลูกน้องละ
ไอ้ตรงนี้แน่นอนครับเพราะว่ารายงานความเป็นจริงคลาดเคลื่อน
อืมเท็จเนี่ยคือเท็จอะเนาะ
นะครับ ทำให้ผมเนี่ย
อืม
ดำเนินการหลายๆอย่าง
อืม
ทำให้เรื่องยืดยาวมาถึงวันนี้ครับ
อืม
นายกครับ ถ้าดูจากเจตนาของสี่คนเนี่ยเขามีเจตนาอย่างไร
ก็เจตนาช่วยป้า ช่วยป้ามาลี
แต่แค่เขาไม่รู้ขั้นตอนและวิธีการจับ
คือไม่รู้ขั้นตอนและวิธีการที่ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
อืม
อืมเหตุสุดวิสัย
และอืมและนายกจะทำยังไงไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเทศบาล
อ๋อตรงนี้ ผมไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศเนี่ย ตอนนี้เรียนรู้จากเคสนี้กันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ มีเรื่องต่างๆให้ถอดบทเรียนมากมายเกี่ยวกับเรื่องของซาร่าเนี่ยครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจได้ออกเสียหายโผล่แฉ